ครับผมว่าวันนี้เราก็มีบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์นะฮะมาคุยกันนะครับ มีคำศัพท์อยู่สองคำนะฮะที่ น่าสนใจนะครับเป็นคำศัพท์ยากๆนิดนึงนะครับ คำว่า commiserate กับ commensurate นะครับ ออกเสียงคล้ายๆกันนะครับ commiserate กับ commensurate นะครับ เรามาดูกันว่า ไอ้หน้าตาคล้ายๆกันเนี่ยมัน เหมือนกันหรือต่างกัน ยังไงนะฮะ คำแรกนะครับ commiserate เนี่ยนะครับ commiserate ซูมให้ดูชัดๆนะฮะ commiserate เนี่ยนะฮะ ก็คือแปลว่าการเห็นอกเห็นใจนะครับ การสงสารเห็นอกเห็นใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับ เราใช้ commiserate เนี่ย เวลาแบบว่า เพื่อนสาวเนี่ยนะครับ ถูกผู้ชายทิ้งนะครับ เราก็จะใช้ คำว่า commiserate นะครับ เห็นใจกันนะฮะ เวลาเราไปจำนะครับจำเอาคำว่า miserate มาคู่กับคำว่า misery นะฮะ misery เนี่ยนะครับ misery เนี่ยนะครับ ก็คือ สงสารเห็นใจนะครับ ก็ com คำว่า com เนี่ยนะครับ เป็น prefix แปลว่า ด้วยกันร่วมกันเหมือนกันนะฮะ อย่างนี้ก็จะทำให้เวลาไปแตกศัพท์เนี่ยนะฮะ มัน ทำให้เราเดาศัพท์ได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาอีกคำหนึ่งที่เป็นคู่กันนะครับ commensurate นะครับ commensurate เนี่ยนะครับ มันเกิดจาก prefix com นะฮะ มารวมกับ mensurate นะครับ เป็น commensurate อันนี้แปลว่านะครับ เท่ากันนะฮะ มันมาจากรูทรากภาษาละตินนะฮะ คือว่าการ measure นะครับ measure คือการวัดนะครับ แต่มันไม่ได้ spell เหมือนกันนะฮะ ไม่ได้ spell mensurate กับ measure ไม่ได้ spell เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ แต่ความหมายมันคล้ายคลึงกันนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ vocab รู้ๆที่น่า ใช้นะฮะ และควรจะแยกแยะให้ออกนะครับ commiserate กับ commensurate ต่างกัน commiserate สงสารเห็นใจ commensurate เท่าเทียมเท่ากัน สวัสดีครับ